โอ้
ขอบใจขอบใจ เออ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ย
เออ เออไอคนนี้ดีลำดีกว่าร้องนะลูก ดีลูกดีมากดีมากชอบชอบเออ
เออ ไม่ต้องร้องลูก โอ้เอ้ย
คุณแม่ คุณหญิงมาเร็ว เชิญนั่งนะคะ คุณหญิงมารี
อ้าวสวัสดีครับคุณหญิง
สวัสดีค่ะ
นี่พาเจ้าบ่าวมาแล้วเป็นไงโซหล่อไหมหล่อไหม
โอ้ย พี่สิงห์นะคะเนี่ย
สิงเอง
โอ้โหแหมพอแต่งตัวเป็นเจ้าบ่าวหล่อเหลาเอาการแหมตัวสูงเท่าหลักกิโลเลยลูก
เออ เนี่ยกูบอกวันถ่ายพรีเวดดิ้งให้มึงเสริมแหนบมาฮะ
หล่อค่ะ เออ อ่ะหล่อ
ไม่ใครเขาว่าได้
เดี๋ยวเชิญเจ้าบ่าวขึ้นพิธีก่อนค่ะไปไปเลยลูกอุ้ยแต่
ไปลูกไป เออนะ ไปเตรียมตัวให้พร้อมเออ
อ่ะ ถ้าอย่างนั้น ได้เรื่องได้ยามแล้วเดี๋ยวอีฉันเรียกเจ้าสาวออกมาเลยก็แล้วกัน
แล้วไหนเจ้าสาวอยู่ไหนฮะ
อ่าเจ้าสาวแพรวเอ้ยมาลูกได้เวลาแล้วลูกมาเร็ว
เอ้า คุณแม่
ทำไม
แล้วใครจุงศพออกมาครับ
เจ้าสาวลูก
ว่า
โอ้ยนี่ให้ไปเรียกแพรวพรรณฮะ
แอบกำลังแต่งตัวแล้วเสร็จแล้วกำลังออกมาเจ้าค่ะ
ตกใจหมดอ้าวแพรวมาแล้วลูก
ฟันฟันเต็มแล้วครับคุณแม่
ฟันน้ำนมขึ้นหมดแล้ว อ้าวมาลูกมามามา
เออสวัสดีไหว้พระเถอะลูก
ไปได้เลิกได้ยามแล้วไปลูกเข้าพิธีเลยลูกเออยาวเอ้ย
ครับ
เริ่มพิธีได้เลยลูกเดี๋ยวจะเสียเรื่องเสียยามนะลูกนะ
อ้าวเริ่มพิธีเลยครับ
เอ้ย เริ่มไงให้นักร้องร้องก่อนในชุดเหลืองนักร้องน่ะรู้ไหมน่ะ
ไหน
ไอ้เจ้าของเพลงน่ารักแค่กับเธอ
อ๋อเหรอ
ที่มันร้องเนี่ยพี่หน้ามันตึงเพราะโดนส้นตีน ใช่ป่ะ
เขากินเหล้าเยอะเลยลุง นี่หน้ามันตึงอยู่เมืองขีดขิน
อืมชอบเพลงเนี้ยชอบ
อ่ะคุณพี่
เออ
เชิญเลยค่ะคุณพี่คนแรกเลยค่ะ
พี่คนแรกเลยเหรอ
ใช่ค่ะคุณพี่ค่ะ
เออขอบใจมากขอบใจมากนะ
จ้า
เออ
หอยมันจะบินบินเลยฮะ
อ้าว
อ้าว
ไอ้สาย
ไอ้สัต
กูบอกให้มึงเรียกกูเต็มๆไม่ได้หรือไง
สัจจา
เอาแล้วมากินเหล้ากินยาอย่างนี้เหรอวันแต่งลูกหลาน
ก็ งานมันต้องฉลอง
เอ้ยมึงกินเมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวความก็แตกหมดนะเฮ้ย
ไม่มีไม่มี
เอาเอาเอาละขอให้หนูมีความสุขมากนะลูกนะสิงห์มีลูกให้ลุงอุ้มไวๆนะลูกอีหนูแพรวพันธุ์ก็เหมือนกันนะลูกนะสุขภาพแข็งแรงมีลูกมีหลานให้ลุงอุ้มไวๆนะลูกนะ
อีกเต็มบ้าน
นะคะ
อ้าวอ้าวอ้าวขอบใจมาก
มาลูก
อ้าว
ตาใคร
เพื่อนคุณพี่เลยค่ะ
ไอ้สายมาเร็ว รถน้ำสัง
พ่อรดน้ำสังก่อน
โอ้โห ทำไมมือสั่นขนาดนั้นนะคะคุณพี่ โอ้โหโอ้โห
หมุนหอยให้ก่อนทำไมตรง
แหม
รุ่นนี้มือไม่น่าสั่นแล้วนะ
มือสั่นเชียว
ไม่ค่อยได้จับ รอใคร จุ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  ขอให้มีความสุข ขอให้รักกันนานๆสุขสุขสุข ยิ้มอะไร
เหมือนไม่มีอะไรจะพูด
เนื้อกู มีความสุขมากๆนะ ถือไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดไหนก็แล้วแต่
โอ้ยคุณพี่
อยู่คู่ไปเลย
อันนี้ โอ้ยเมาได้เลอะเทอะไปทางนู้นเลย
คุณพ่อ อวยพรประทับใจมาก
พูดมากคืนนี้โดน
เออ
เมาแล้วไม่ค่อยเข้าบ้าน
เจอใจเย็นครับ
ไอ้สิงไปอวยพรให้น้องมาหน่อยสิเร็วเข้า
เราเนี่ย เป็นฝั่งเป็นฝาอ้าวไปไปค่ะ
เออ ไปไป
ไปอวยพรให้บ่าวสาวเข้าแถวต่อคิวกันเข้ามาเลยนะอุ้ยไม่ต้อง
เออ ราศีจับจริงเลยนะพูดเนอะ
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก ตายแล้ว เป็นแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
ไอ้สัง พาร่างไอ้สิงไปป้อน ไป
ลูกใครไปดูนี่ไปดิ
ไม่ทันแล้วพ่อไปไกลแล้ว
ไปไหนวะเฮ้ย
ลูกมาดิ ตายแล้วงานแต่งมีคนตายดูแผลด้วยลูก
แหม
โอ้น่าสงสาร ดูสิเพิ่งตายแท้ๆหดเหลือตัวนิดเดียว